สวัสดีครับผมกบนาครับ ผมครับได้คุยกับพ่อบุญจันทร์เนี่ยนะครับ ผมเคยเกริ่นนะครับว่า พ่อบุญจันทร์เนี่ยกับเจ๊ อะไรโอพี่สา แกครับซื้อเลขครับแกซื้อเลขแค่ร้านกาแฟครับ109เนาะ แกก็ถูกวนเวียนอยู่นั่นแหละ งูเมื่อกี้ก็คือถือ709แล้วก็พ่อบุญจันทร์ครับบ้านเลขที่ของพ่อบุญจันทร์คือ109แกก็ถูกเลข709แกก็วนเวียนเวียนวนอยู่ในบ้านเลขที่ครับแต่สำหรับผมเนาะบ้านเลขที่108 708เนี่ยมันบ่ยังบ่มาจากเถื่ออยู่ มันคือออกยากแท้108 708เนี่ยคือออกยากแท้นี่ งวดนี้ก็เป็นเลขต่องวดด้วย ที่ว่าผมกำลังบอกเนี่ยคือหมายถึงว่าพี่อรสาหรือพี่สาแกซื้อเลขมงคลคือ109 709คือแกซื้อทุกงวดแกก็ถูกทุกงวด พ่อบุญจันทร์ครับบ้านเลขที่ของแกคือ109แกก็ซื้อ709แกก็ถูกครับเมื่อกี้ครับ709ถูกโต๊ด งวดนี้ครับพ่อบุญจันทร์ฝันว่า ผีขึ้นบ้านใหม่ ลักษณะความฝันเหมือนกันกับ ของพ่อหมอเลยครับ พ่อหมอแกฝันงวดเมื่อกี้ครับคือผีน่ะ นิมนต์เรียนเชิญพ่อหมอไปทำพิธีขึ้นบ้านใหม่คือ391มันออก91ล่างแล้วก็97บนครับงวดนี้ครับ ผีครับขึ้นบ้านใหม่ เอาซองครับมายื่นให้ พ่อบุญจันทร์ให้พ่อบุญจันทร์ครับไปขึ้นบ้านใหม่ เม็ดเดียวหางเดียวเหมือนกันครับเลขความฝันของพ่อบุญจันทร์แกฝันหลังจากที่เลขออกได้ไม่กี่วันเพิ่นฝันนะครับความฝันคือช่วงเวลาประมาณอันนี้คือความฝันไหนเพิ่นว่าช่วงเวลาสายๆครับ แกก็ทำงานอยู่ในบ้านแล้วมีคนจากที่ไหนไม่รู้ครับเอาซองมายื่นให้อยู่หน้าบ้านบอกว่า อย่าลืมไปขึ้นบ้านข่อยเด้อ มายื่นให้พ่อบุญจันทร์ครับพูดแค่ครั้งเดียว แล้วก็หันหลังไปแล้วตะโกนบอกว่าอย่าลืมเด้อ พ่อบุญจันทร์ก็รับซองแล้วก็เปิดซองดูครับเขาเขียนว่าขึ้นบ้านใหม่ ขึ้นบ้านใหม่ครับเขียนว่าขึ้นบ้านใหม่ไม่รู้ว่า เป็นไผโดยซ้ำแต่ครับใครครับว่าครับคาว่าตัวเองเนี่ยต้องไปให้ได้นะครับ บัดพอถึงมือครับ ตกเย็นมา แกก็บอกว่าแกไปขึ้นบ้านใหม่ตอนเย็นเพราะว่าเขามีการกินเลี้ยง แกครับแกก็ย่างไปเพราะว่าในความฝันเนี่ยคือมันเหมือนว่ามันไม่ไกลแกก็เดินไปครับพอย่างไปหอดครับมันก็เป็นลักษณะเหมือนกับ เป็นป่า บอกไงคือ ช่วงที่เดินไปเนาะมันเป็นหมู่บ้านแล้วก็สักพักหนึ่งมันเป็นป่าแต่ว่ามันไม่ไกลนะมันเป็นป่าแต่รู้สึกว่ามันเหมือนกับป่าช้ามันวังเวงแกก็เดินไปเรื่อยครับเดินไปเรื่อยช่วงเวลาประมาณสัก6 โมงถึง1 ทุ่มนี่แหละความฝันเนาะ แกก็เดินไปครับมันวังเวงมากเดินไปคนเดียวครับเดินผ่านป่าเสร็จน่าจะเป็นป่าช้าแหละเดินผ่านป่าเสร็จกลับไปครับ มันจะมีบ้านอยู่หลังหนึ่งครับเขาเปิดไฟครับเปิดไฟ เห็นครับเห็นแบบหมายถึงว่าเห็นไฟแล้วก็เห็นบ้านได้ยินเสียงคนแบบฮ้องเพลงเต้น กินเหล้าเฮ็ด เต้นรำสิครับได้ยินเสียงแบบ ดังมากเลย แกก็ดีใจครับเพราะว่าแกเดินผ่านป่าช้ามันรู้สึกว่าวังเวงน่ากลัว แกรู้สึกว่า เฮ้ยฮอดบ้านงานแล้ว โล่งอกแล้ว ตอนที่แกเห็นไฟ แกได้ยินเสียงเหมือนคนเยอะ ได้ยินเสียงเหมือนกับคนร้องเพลงชนแก้วเฮฮาปาร์ตี้ บัดพ่อแกเดินไปถึงงานครับ มีแค่ไฟแต่ไม่มีคนซักคน ขนคิงลุกเลย บ้านงานครับไม่มีคนซักคนครับ คนเดียวก็ไม่มีครับแต่ไฟเปิด แล้วแกบอกว่าแกได้ยินเสียงคนร้องเพลงเปิดเพลงแบบคนแบบเยอะมากแต่บัดพอมาฮอดบ้านงานทำไมไม่มีคนสักคน ประมาณว่า อยู่นี่ก็ได้ยินครับบัดพอเดินมาใกล้ๆก็ได้ยินอยู่นะบัดพอมาฮอดบ้านงานครับมาถึงบ้านงานไม่มีใครสักคนครับเจอแค่บ้านแล้วก็เขาเปิดไฟไว้ พ่อบุญจันทร์แบบขนคิงลุกยาวเลย แกก็ก้าวเท้าเข้าไปในบ้านงานครับ ขนแกนี่ลุกตั้งเลยครับ แล้วแกก็ เห็นคนครับบัดนี้เห็นคนได้ยินเสียงเหมือนกับเฮาเข้าประตูลี้ลับเขาแบบเมืองลับแลเลยครับ ได้ยินเสียงเหมือนกับตอนที่แกเดินมาตอนแรกๆเลยครับ คนเยอะมากแต่ บ่ได้ใส่เสื้อผ้าคือเต้าครับ ใส่ชุดเก่าๆชุดโบราณผู้ชายครับ โจมไอ้ นั่นเคยเลยนะโจงกระเบน ผู้หญิงก็ห่มผ้าแบบผ้าแบบตีบ่าครับเหมือนกับคนแบบประเภทบางระจัน กรุงศรีอยุธยาครับประมาณนั้นครับ คนมีแต่คนเก่าคนแก่คนโบราณครับแต่ลักษณะความฝันนี้คือเราบอกว่าคนในงานเนี่ยคือมีทั้งเด็กมีทั้งผู้ใหญ่มีทั้งคนแก่ครับ แต่บ้านน่ะ มันไม่ใช่บ้านเก่าครับมันเป็นบ้านเหมือนกับบ้านทรงโมเดิร์นปัจจุบันนี่แหละแต่คนในงานน่ะคือมีแต่คนเก่าคนแก่คนโบราณแต่งชุดแปลกๆหมดเลย แกขนคิงลุกทั้งงานเลยครับ บัดพ่อ แกก็ไปถามเนาะพ่อบุญจันทร์ครับไปถามคนโน้นคนนี้ว่า ฮู้จักคนนี้บ่คนที่เอาซองมาให้เขาสรุปว่าไม่มีใครพูดกับพ่อบุญจันทร์สักคนครับ แต่แกก็เห็นซองแล้วก็เห็นชื่อครับในป้ายมันเขียนชื่อเดียวกันครับกับ ที่ว่าเขาให้ซองมา แล้วก็บ้านเลขที่ครับที่ว่า อยู่ในซองอ่ะ บ้านเลขที่ที่อยู่ในซองกับบ้านเลขที่ที่ว่าอยู่ในบ้านนะครับมันตรงกันเป๊ะเลยพ่อบุญจันทร์ครับแกดูเลขนะครับมันตรงกันเป๊ะเลยคือเลข670ครับ670นี่คือตัวเลขที่พ่อบุญจันทร์เห็นในบ้านแล้วก็ในซอง พ่อบุญจันทร์ครับ แกไม่กล้ากินน้ำ แกไม่กล้ากินข้าว เพราะไม่มีใครพูดกับแกสักคน แกสิย่างไปไสแกก็บ่กล้า แกสิกลับ แกก็ไม่กล้า แกบ่กล้าเนี่ยนะครับ แกจนยืนสั่น เหมือนกับตัวเองแบบขาเป็นตะคริว เหมือนกับตัวเองจะเยี่ยวราดเลยว่าซั่นในความฝัน กลัวจนตัวเองสั่นจนตื่นครับ ตื่นอ่ะ จนตื่นเลย แกก็บอกว่าแกฝันประมาณนี้ครับ ฝันว่า ฝันอิหยังบุเป็นตุเป็นตะ ผีเอิ้นไปขึ้นบ้านครับ บ้านเลขที่นั้นคือ 670 ในความฝัน แต่บอกถึงเนาะ บ้านเลขที่ของพ่อบุญจันทร์คือมัน 109 แต่ถ้ากลับไปกลับมาก็ 706 อ่ะ คล้ายๆกันเลยเด้ แกก็เลยงงครับ ฝันใน 670 ผีมาบอกบ่ ผีแท้ๆนะครับ เต็มบ้านน่าจะเป็นคนโบราณ แต่ถ้าคนปัจจุบันเนี่ยคงไม่ใช่แหละ เพราะว่าหน้าตาเนี่ยบ่แม่นคนปัจจุบันสักคนครับ แล้วคนที่เอามาซองมาให้ก็ไม่ใช่คนเดียวกันด้วยซ้ำ แต่ว่าพ่อบุญจันทร์ครับ แล้วก็บอกว่าเนาะ 670 ก็จริงเนี่ย แต่ถ้าซื้อขึ้นซื้อลงครับ แกก็บอกว่าซื้อเผื่อเด้อ 570 870 ครับ ถ้าซื้อเผื่อ แต่พ่อบุญจันทร์แกชอบส่วนตัวครับ ก็คือ 721 กับ 661 ผมถามว่าเลขหยัง แกคิดชอบครับงวดนี้ แกคิดชอบที่แกจะซื้อเพิ่ม คือ 721 กับ 661 ที่แกจะซื้อเพิ่ม ไม่รู้ว่าเป็นเลขอะไร แต่พ่อบุญจันทร์แกบอกว่าแกชอบนะครับ แต่เม็ดเดียวคือ 670 ครับ แต่ถ้าซื้อขึ้นซื้อลงเหมือนที่พ่อเรามักซื้อขึ้นซื้อลงครับ คือ 570 กับ 870 ครับ ซื้อขึ้นซื้อลง แต่ว่าพ่อบุญจันทร์ชอบส่วนตัวก็คือ 721 กับ 661 ครับ ที่แกชอบเพิ่มเติม ลองครับ 16 ธันวาคม 66 ครับ เลขความฝันของพ่อบุญจันทร์ ส่วนใหญ่เลขของแกจะเข้าเป็นเลขบนนะครับ ย้ำว่าเป็นเลขบน อย่าลืมไปตัดเล่นบ้างครับ เผื่อมันสิมา 2 ตัว ไม่แน่ครับ งวดนี้อาจจะมา 3 ตัวอีกก็ได้นะครับเนาะ ขอให้ทุกท่านครับโชคดีครับ มันหมาน ซื้อเลขตัวไหนก็ขอให้ได้จับเงินหมื่นเงินแสนครับ